สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาสรุปข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โคตรช็อกนะครับ เชลซีแยกทางกับมาริซิโอ โปเชติโนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาไขคำตอบกันด้วยว่า โทมัส ทูเคิลมีโอกาสกลับเชลซีหรือเปล่า ใครเป็นตัวเต็งหลังจากนี้ รายละเอียดจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่เลยใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวัน ไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มมีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่น Dior Chanel Jo Malone หรือ Vuitton มีครบเลยครับ เจ้าของแฟนเชลซีทักไปสอบถามได้จะเอาน้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายหรือไปหาสาวๆ เขามีให้ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็ใน Shopee มีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วย สั่งครบ หนึ่งพัน บาท ลด หนึ่งร้อย บาท ห้ามพลาดเด็ดขาดฝากไปอุดหนุน Kodcool Perfume กันเยอะๆนะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับ ชอบดูบอลชอบนั่งเล่นเกมบนหน้าคอมนานๆนะครับ ไปจัดนี่กันได้เลยครับ Tengu Gaming นะฮะ ก็มีทั้งโต๊ะมีทั้งเก้าอี้ gaming เลยครับ เป็นแบรนด์จากประเทศไทยคุณภาพครับจอ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือกมากกว่า สิบ รุ่น หกสิบ สี เข้าได้กับทุกห้องทุกไลฟ์สไตล์ปีเตอร์โบ๊ทใช้มานาน สาม ปียืนยันว่าดีจริงๆ แจ้งทางเพจนะครับว่าเป็นแฟนคลับเชลซีรับของแถมเพิ่มเติมไปเลยหรือสั่งซื้อผ่าน Shopee ผมทิ้งโค้ดพิเศษเอาไว้ให้ด้านล่างละ ฝาก Tengu Gaming ที่รู้ใจเกมเมอร์เอาไว้ด้วยนะครับ การันตีดีแน่นอนแฟนเชลซีฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังมองหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลานนะครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia นะครับเป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลยครับมีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นะครับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ได้เลยเจ้าของแฟนเชลซีการันตีโรงเรียนดีแน่นอนปีเตอร์โบ๊ทเคยไปทัวร์ school มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคมาเริ่มข่าวสารกันนะครับก็ เรื่องของการแยกทางกับพอชเกิดขึ้นช่วงค่ำๆตามเวลาอังกฤษนะครับที่บ้านเราก็คงแบบตีสองตีสาม feeling ประมาณนี้นะครับซึ่ง Official ของเชลซีแถลงการยืนยันนะครับว่าได้แยกทางกับมาริซิโอ โปเชติโนอย่างเป็นทางการแล้วย้ำนะครับไม่ใช่การปลดไม่ใช่การไล่ออกนะครับแต่เป็นการยินยอมพร้อมกันทั้งสองฝ่ายหลายคนยังเข้าใจว่าเป็นการปลดเป็นการไล่ออกอยู่แต่เป็นการยินยอมกันทั้งคู่ตกลงว่าจะแยกทางกันทั้งคู่นะครับซึ่งทีมสตาฟทั้งเคซุสเปเรสมิเกลดากอสติโนโทนี่คิเมเนสแล้วก็เซบาสเตียนลูกชายของพอชจะออกตามไปด้วยแถลงการจากลอเรนซ์จวตแล้วก็พอลวินสแตนลีย์นะครับผู้อำนวยการกีฬาเชลซีบอกว่า ในนามของทุกคนที่เชลซีเราอยากแสดงความขอบคุณต่อพอชสำหรับผลงานในซีซั่นนี้ แล้วก็ถ้าอนาคตจะกลับมาก็ยินดีต้อนรับเสมอ ไม่ว่าจะโอกาสใดก็ตาม เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพอชจะโชคดีต่อไปในอาชีพโค้ชหลังจากนี้นะครับ ส่วนตัวพอชเองก็บอกว่าขอบคุณกลุ่มเจ้าของเชลซีและผู้อำนวยการกีฬาสำหรับโอกาสที่มอบให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์สโมสร ตอนนี้สโมสรเชลซีอยู่ในตำแหน่งที่ดีก้าวไปข้างหน้าทั้งในพรีเมียร์ลีกแล้วก็รายการยุโรปด้วยเช่นกัน นี่คือแถลงการณ์ที่มันเกิดขึ้น ทีนี้ครับสิ่งที่เราต้องตามกันต่อคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือไทม์ไลน์ต่างๆที่ผ่านมาก่อนจะนำไปสู่การแยกทางกัน มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ความขัดแย้งอะไรบ้างที่ทำให้การไปต่อของทั้งคู่เนี่ยมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ มีข้อมูล Exclusive จากแมตต์ลอซึ่งจริงๆ เมื่อคืนนี้เครดิตให้ไปทางแมตต์ลอเลยครับ เพราะว่าเขาเป็นคนแรกที่รายงานว่าพอชแยกทางกับเชลซี แมตต์ลอบอกว่าได้ข้อสรุปว่าจะแยกทางกันเนี่ยก็คือตอน อ่า สิบเอ็ดโมงครึ่งของเวลาเวลาประเทศอังกฤษของวันอังคารนะครับ ซึ่งถ้าเป็นในประเทศไทยมันก็คือเข้าช่วงเช้ามืดวันพุธนะครับ แต่ว่าของอังกฤษเนี่ยคือ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ตามเวลาอังกฤษ อันนี้คือ confirm แบบคร่าวๆ แล้วก็ให้ทีมกฎหมายสรุปเรื่องสัญญาต่างๆนะครับ ซึ่งอันที่จริงเนี่ยเขาบอกว่าก่อนจะคุยแล้วแยกทางกันเนี่ย เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะพอชยังนัดทานข้าวกับบอร์ดบริหารของเชลซีอยู่เลย แต่แมตต์ลอบอกว่ามันไม่ใช่การคุยแบบแย่นะ ก็คุยก่อนเกม matchday วันสุดท้ายแค่นั้นเอง ส่วนรายละเอียดการคุยเรื่องอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มคุยจริงจังเนี่ย ตอนเที่ยงวันจันทร์ที่ผ่านมา ตามเวลาอังกฤษนะ มีการรีวิวซีซั่นกันมีการคุยกับสองผู้ในการกีฬา แล้วก็ได้คุยกับเบดัตเอ็กบาลีเจ้าของร่วมของเชลซีด้วยแต่ยืนยันว่าที่แยกทางกันเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความรับผิดชอบเรื่องตลาดนักเตะเช่นควรขายคนไหนควรเก็บคนไหนอันนั้นไม่เกี่ยวเพราะว่าที่มุมมองไม่ตรงกันเป็นเรื่องของปรัชญาการทำทีมมากกว่าเป็นเรื่องของโครงสร้างสโมสรมากกว่า แมตต์ลอบอกว่าอันที่จริงเนี่ยตอนคุยกันวันจันทร์เนี่ยก็มีแนวโน้มอยู่แล้วว่าจะไม่ได้ไปต่อแต่บอร์ดบริหารกับพอชอยากขอเวลาคุยเพิ่มเติมกันอีกสักวันหนึ่งก็เลยเรียกมาคุยกันวันอังคารคุยกันเบ็ดเสร็จแล้วหลายชั่วโมงมากครับแต่ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสุดท้ายก็เลยตกลงแยกทางกันในที่สุดในมุมของพอชเองก็คิดว่าแยกทางกันตั้งแต่ตอนนี้ดีแล้วคือถ้ามองว่ามันไปต่อด้วยกันไม่ได้แต่ก็ยังฝืนเนี่ยเดี๋ยวอนาคตความสัมพันธ์มันจะย่ำแย่เดี๋ยวจะจบกันไม่สวยเดี๋ยวจะลงเอยกันไม่ค่อยดีลงเอยกันตอนนี้มันน่าจะ work กว่าเพราะว่าไม่ได้โกรธเคืองกัน ส่วนเชลซีก็มองว่าแยกตอนซัมเมอร์เนี่ยมันดีที่สุดกลัวว่าถ้าเกิดให้โอกาสพอชต่อไปต่างฝ่ายต่างเริ่มไม่โอเคกันและไปแยกทางกันช่วงกลางซีซั่นเนี่ยเดี๋ยวจะงานเข้าเพราะว่าเชลซีไม่อยากให้มันเกิดเคสแบบปลดทูเคิลกลางซีซั่นปลดแกรมพอตเตอร์กลางซีซั่น feeling แบบนั้นเนี่ยเชลซีไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นแล้ว แมตต์ลอบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า ความขัดแย้งที่สะสมมาเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้าง เริ่มจากอันนี้เลยครับ เริ่มจากพอชเนี่ย ไม่ได้อยากได้โค้ช set piece คนใหม่ พูดออกสื่อว่าเรื่องของ set piece มันไม่เกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญ มันเกี่ยวกับเรื่องของนักเตะ แต่บอร์ดบริหารอยากให้มีจะได้เป็นกิจจลักษณะ ซึ่งก็แต่งตั้งมาแล้วครับ เดี๋ยวจะเริ่มงานซีซั่นหน้า เชลซีก็ดูจะไม่ค่อยโอเค แล้วก็ปรัชญาไม่ตรงกัน เชลซีมองว่าทำไมพอช ถึงไม่อยากได้โค้ช set piece คนใหม่ ทั้งที่ทีมเนี่ยเสียประตูจากลูกโหม่งง่ายมากนะ อย่างเช่นตอนนัดชิงลีกคัพที่แพ้ลิเวอร์พูลก็เสียประตูจากลูก set piece ลูกโหม่งของฟันได นี่คือปมที่ใหญ่มากทีเดียวที่ไอเดียไม่ตรงกัน แล้วก็มีเรื่องของปัญหานักเตะบาดเจ็บเชลซีตัวเจ็บเยอะและพอชก็ต้องรับมือกับการแก้ปัญหานี้ตลอดทั้งซีซั่น ซึ่งพอชมักจะพูดออกสื่อด้วยว่าเชลซีโชคร้ายหนักไปทางโทษโชค แต่บอร์ดมองว่าจริงๆแล้วมันควรแชร์ความผิดร่วมกันทุกฝ่าย โทษแค่โชคไม่ได้ นอกจากนี้ผลงานโดยรวมของเชลซีเนี่ยแม้ช่วงท้ายจะเร่ง speed เร่งเครื่องจนจบอันดับ หก ได้ แต่เขาบอกว่าก่อนเริ่มซีซั่นตั้งแต่ช่วง pre-season เนี่ยบอร์ดบริหารเชลซีเคยตั้งความหวังเอาไว้มากกว่านี้ เคยหวังมากกว่าแค่การจบอันดับ หก ก็เลยทำให้พอจบอันดับ หก เนี่ย โอเคแหละ feeling ตอนท้ายคือมันดีขึ้น เพราะว่าได้เล่นบอลยุโรป แต่ถามว่าบอร์ดบริหารพึงพอใจขนาดนั้นไหม ก็ไม่ได้พอใจขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปจนถึงตอนนี้นะครับไอตอนแรกที่เราคาดการณ์กันว่าเฮ้ยปัญหาเรื่องอำนาจในการซื้อตัวหรือเปล่า สรุปแล้วไม่ใช่นะแมตต์ลอบอกไม่ใช่เรื่องอำนาจในการซื้อตัวว่าเฮ้ยพอชอยากมีส่วนเต็มตัวอะไรพวกนี้สรุปแล้วไม่ใช่ สรุปแล้วเป็นเรื่องของไอเดียการทำทีมหลาย ๆ อย่างนะครับที่มันไม่ตรงกันบอร์ดคิดอีกแบบนึงแต่พอชคิดอีกแบบนึงสุดท้ายก็มองว่าไปต่อด้วยกันไม่ได้ก็แยกทางกันตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่านะครับอ่ะอันนี้ก็คือสาเหตุต่างๆที่มันมีการแยกทางเกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ทีนี้ครับเราต้องมาดูครับว่าโค้ชคนใหม่คนต่อไปจะเป็นใครแมตต์ลอ top form ต่อเนื่องครับรายงาน Exclusive มากกว่าคนอื่นเลยแมตต์ลอยืนยันนะครับว่า เชลซีไม่มีแผนกลับไปหาโทมัสทูเคิล โชเซ่มูรินโญ่หรืออันโตนิโอคอนเต้ คือทั้ง สาม คนนี้สนใจกลับพรีเมียร์ลีกยิ่งทูเคิลนี่ชัดครับสื่อต่างประเทศรายงานกันมาอยู่เสมอว่ายังคิดถึงอังกฤษทูเคิลอยากกลับมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับสามคนนี้คิดถึงอังกฤษหมดอยากมาพรีเมียร์ลีกหมดแต่เชลซียืนกรานไม่คิดจะเอาใครกลับมาคุมเป็นหนที่สอง นะครับแล้วก็แนวทางของบอร์ดเชลซีตอนนี้คือในเมื่อนักเตะอายุน้อยก็เลยอยากได้โค้ชที่อายุน้อยแต่แววดี กราฟกำลังขาขึ้น เช่น ใครบ้างเซบาสเตียนเออร์เนสนะครับของสตุตการ์ดคนนี้เป็นหลานชายของอูลีเออร์เนสนะครับ มีมิเชลกุนซือฟอร์มดีของจีโรนามีคีแรนแมคเคนนาของอิปสวิตนะครับที่กำลังมีข่าวกับไบรตันนะแล้วก็พาทีมผลงานดีซีซั่นที่ผ่านมารวมไปถึงเอนโซมาเรสกากุนซือของเลสเตอร์ซิตี้ที่พาเลสเตอร์เลื่อนชั้นมาในฐานะแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพด้วย ชื่อคนอื่นๆ แมตต์ลอบอกว่ามีโทมัสแฟรงค์ของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเป็นอีกคนที่อยู่ใน list เหมือนกันแต่ว่าแวงซองกองปานีที่พาเบอร์ลี่ตกชั้นเนี่ยคนนี้เคยมีข่าวกับเชลซีตั้งแต่ก่อนแต่งตั้งพอชอีกข่าวบอกตอนนี้เชลซีไม่สนใจแล้วแต่เดี๋ยวเชลซีจะสรุปเรื่องโค้ชใหม่โดยเร็วที่สุดเพราะนักเตะที่ไม่ไปเล่นทีมชาติเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมารายงานตัวสี่กรกฎาคมซึ่งสโมสรอยากให้มีโค้ชใหม่เจอกับนักเตะไปเลยไม่อยากให้ยืดเยื้อนานเกินไปไม่อยากให้แบบนักเตะกันมารวมตัวกันซ้อมแล้วยังไม่มีโค้ชแบบนั้นก็คงไม่โอเคนะคงจะรีบตั้งโค้ชใหม่โดยเร็วที่สุดนะครับคาดว่าคนที่จะเป็นคนเคาะโค้ชนะครับสองคนเดิมจ้าพอลวินสแตนลีย์กับลอเรนซ์สจวตนะครับวันนั้นผมเจอพอลวินสแตนลีย์หน้าโรงแรมเชลซีด้วยแต่ว่าไม่ได้เดินเข้าไปทักนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไป list มาก่อนว่าจะเอาใครนะครับแล้วก็กลับไปรายงานแก๊งเจ้าของสโมสรว่าโอเคไหมถ้าโอเคจะได้แต่งตั้งโค้ชคนนี้สไตล์สไตล์ที่เชลซีอยากได้เชลซีอยากได้โค้ชที่เน้นการครองบอลสามารถ control เกมได้คุมสถานการณ์เกมได้และมีความมั่นคงในเกมรับประเภทรุกโหดแต่รับรั่วไม่เอานอกจากนี้ต้องเหมาะกับการต่อยอดฟอร์มการเล่นของโคพาเมอร์ที่กำลังร้อนแรงด้วยคือ เล่นดีอยู่แล้วอยากเอาโค้ชใหม่ที่มาแล้วมันร้อนแรงได้ยิ่งกว่าเก่าคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามีมุมที่เชลซีชอบพอชไหมก็มีมุมเรื่องของพาเมอร์นี่แหละเชลซีชอบที่ว่าพอชปั้นพาเมอร์ดีมากรวมไปถึงคนอื่นๆเช่นนิโคล่าแจ็กสันพวกนี้ก็ถือว่าต่อยอดปั้นแล้วก็พัฒนาได้ดีเพราะฉะนั้นโค้ชคนใหม่ต้องสามารถต่อยอดฟอร์มของพาเมอร์หรือแจ็กสันได้ด้วยนะครับอันนี้คือชื่อที่มันออกมาส่วนนักข่าวคนอื่นๆที่รายงานเรื่องนี้ที่ไม่ใช่แมตต์ลอนะครับก็จะมีฟาบิซิโอโรมาโน โรมาโนบอกว่าเชลซีจะหาโค้ชที่มีความกระตือรือร้นมีความสนใจหลายคนนะครับโทมัสแฟรงค์อยู่ในข่ายมีการพูดถึงคีแรนแมคเคนนาแต่ก็ยังเปิดกว้างมากๆส่วนเคสของอูลี่เออร์เนสหลานชายขออภัยเซตของเซบาสเตียนเออร์เนสหลานชายอูลี่เออร์เนสเนี่ยได้รับคำชื่นชมจากเชลซีสูงมากเหมือนกันแต่เหมือนตอนนี้ยังโฟกัสกับสตุตการ์ดอยู่สรุปแล้วคือเชลซีอยากได้ feeling แบบแบบชาบีอลอนโซ นะครับ ก็คืออายุน้อยฟอร์มดีต่อยอดได้ นี่คือสเปคที่เชลซีอยากได้นะครับ ส่วนเจคอบสไตเบิร์กครับ นักข่าวจาก The Guardian คนนี้ tier สอง บอกว่าเชลซีเตรียมจะแข่งกับไบรตันแบบจริงจัง ในการล่าตัวแมคเคนนาตอนนี้เป็นหนึ่งในคนที่เชลซีชอบมากๆนะครับ จากการพาอิปสวิชเลื่อนชั้นมา เคยคุยกับเอเย่นของแมคเคนนาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนแล้วด้วยเหมือนเชลซีอ่ะ พยายามจะ delay ให้ข้อตกลงกับไบรตันช้าลง กลัวแมคเคนนาไป agree กับทางไบรตันก่อนก็คือเข้าไปร่วมแจม เพื่อให้ดีลมันช้าลงเผื่อแยกทางกับพอจะได้มาจีบได้และสุดท้ายก็แยกทางกับพอจริงๆ ขณะที่รูเบนอาโมริมนะครับกุนซือของสปอร์ติ้งเนี่ยเชลซีกังวลว่าจะไม่เหมาะกับแท็กติกของทีมนะครับ ด้านคริสเตียนฟอลนะครับนักข่าวสายเยอรมันนะครับจากทางสปอร์ตบิลคริสเตียนฟอลบอกว่า ฮันซี่ฟลิกนะครับสนใจอยากจะคุมเชลซีเหมือนกัน ในอดีตเคยมีคุยกันมาก่อนตั้งแต่ยุคของมารีนากรานอฟสกายาด้วย แต่ว่าอันนี้จะไปสวนกับทางโรมาโนโรมาโนบอกว่าเชลซีไม่ได้สนตอนนี้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นใครแต่ชื่อที่ค่อนข้างมาแรงนะคีแรนแมคเคนนาค่อนข้างมาแรงนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมา ชื่อของเซบาสเตียนเออร์เนสก็ถือว่ามาแรง ถ้าดูจากหลายๆสื่อนะสองชื่อนี้จะมาค่อนข้างแรง ส่วนของมิเชลจากจีโรนาหรือว่าเอนโซมาเรสกาค่ำคืนที่ผ่านมามีชื่อแต่ยังไม่แรงมากติดตามกันต่อไป ทีนี้ครับมาดูกันหน่อยว่าสองคนที่มีข่าวแรงจริงๆ ทั้งเซบาสเตียนเออร์เนสแล้วก็คีแรนแมคเคนนาเนี่ย ถ้าเปิดดูสถิติการคุมทีมซีซั่นที่แล้วเนี่ย มันเข้ากับสเปคกุนซือใหม่เชลซีที่แมตต์ลอรายงานจริงหรือเปล่า เริ่มจากแมคเคนนาก่อนครับ คุมอิปสวิช ครองบอลแค่ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ เจ็ด ของลีกเลยครับ ส่งบอลสั้นต่อเกมก็น้อยมากครับ อันดับ สิบ ของลีก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูจากสไตล์การเล่นเนี่ย คืออิปสวิชผลงานดีจริงครับ แต่สไตล์การเล่นย้ำว่าสไตล์ ไม่ใช่ทีมที่ครองบอลเยอะนะ แล้วก็การส่งบอลสั้นการ control เกมตามสเปคที่เชลซีอยากได้ ก็ดูยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นดูแล้วไม่น่าจะเป็นสาย possession football ส่วนเซบาสเตียนเออร์เนสของสตุตการ์ดครับ อันนี้เข้าสเปคอยู่เหมือนกัน ถ้าดูจากข่าวที่บอกว่าอยากได้แบบไหนนะเออร์เนสเนี่ยครองบอลเป็นอันดับ สาม ของบุนเดสลีกาเลยครับ หกสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นรองแค่บาเยิร์นกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนส่งบอลสั้นเฉลี่ยต่อเกมก็เป็นอันดับ สาม ของลีกครับ คือถ้าเกิดดูจากสถิติล้วนๆนะ ยังไม่ดูเรื่องอื่นๆ เรื่อง man management เรื่องประสบการณ์ ยังไม่ดูเรื่องนั้น เอา stat ล้วนๆเนี่ย เออร์เนสดูตอบโจทย์มากกว่าคีแรนแมคเคนนาส่วนมิเชลของจิโรนาครับครองบอลอันดับ สี่ นะครับของลาลิกาสเปน ห้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นรองบาซ่าลาสปามาสแล้วก็เรอัลมาดริดแล้วก็ส่งบอลสั้นเป็นอันดับ สี่ ของลีกเหมือนกัน อันนี้คือ stat ที่เอามาฝากนะครับก็แต่ผมต้องบอกแฟนเชลซีแบบนี้ครับว่าตอนนี้ทุกอย่างมันยังค่อนข้างใหม่ มันยังไม่สะเด็ดน้ำชื่อต่างๆมันจะมาพรวดเลยมีมาแบบโอ้เกือบสิบชื่อเลย ผมว่าเดี๋ยวรอดูสักพักไม่เกิน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ รายชื่อที่แบบเหลือสัก สองถึงสาม คนสุดท้ายมันน่าจะนิ่งขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะรอดูครับว่า step ของเชลซีมันจะนำไปสู่การเรียกมาสัมภาษณ์หลายๆคนแล้วค่อยเคาะอีกหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอดูกัน แต่ทีนี้ครับต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าการอำลาทีมไปของพอชเนี่ยมันก็สร้างผลกระทบทางจิตใจต่อนักเตะไม่น้อย เช่นโคพาเมอร์เราเราต้องยอมรับครับว่าพาเมอร์เนี่ยเล่นเข้ากับแผนของพอชมากแล้วพอชก็ดูจะเชื่อมั่นในตัวโคพาเมอร์มาก พาเมอร์โพสต์ข้อความลงโซเชียลเลยครับบอกว่าเจ้านายขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่มอบให้กับผมนะแล้วก็ได้ทำให้ความฝันของผมกลายเป็นจริงด้วยขอให้เจอแต่สิ่งดีๆหลังจากนี้หรือคนอื่นๆก็มากันเต็มครับคูคูเรย่าก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งขอให้โชคดีในอนาคตนักเตะอีกหลายคนมาดูเอเคและอีกเพียบก็มาร่วมขอบคุณทางมาริซิโอโปเชติโนกันด้วยนะครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดทีนี้ครับถามว่าปีเตอร์โบ๊ทรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าถามเราตอนครึ่งซีซั่นแรกหรือจนถึงช่วงกุมภาพันธ์ที่แพ้ลิเวอร์พูลก็ได้ถามจนถึงช่วงนั้นน่ะมีแต่คนอยากให้ปลดอยู่แล้วผมยังอยากให้ปลดเลยนะครับหลายเกมหลายอย่างมันไม่ดีจริงๆนะครับถาม feeling ตอนนั้นก็อยากให้เปลี่ยนแปลงและเราก็ตั้งโจทย์ที่ยากเอาไว้มากว่าทางเดียวที่เราจะยอมให้โอกาสพอชก็คือคือเราตั้งตั้งโจทย์หลายรอบนะโจทย์รอบแรกคือต้องเป็นแชมป์ลีกครับไม่ได้แฟนบอลก็ลองให้โจทย์อีกรอบนึงเป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับได้ไหมไม่ได้ตกรอบรองชนะเลิศแล้วก็ให้โจทย์อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณพาทีมจากกลางตารางขึ้นไปเล่นบอลยุโรปให้ได้ยิ่งถ้าเป็นยูโรป้าได้ยิ่งสอบผ่านเป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายกับการปลุกฟอร์มเชลซีที่ลุ่มลุ่มดอนดอนแต่พอชทำได้นะครับกลายเป็นพาทีมชนะห้านัดสุดท้ายจบอันดับหกของลีกได้เฉยเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าถามตอนนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของซีซั่นเรามองว่าพอชควรไปแต่เรามองว่าเมื่อเรามอบโจทย์ให้ยากขนาดนี้และเขาทำได้ผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาสมควรได้โอกาสคุมทีมต่อโดยส่วนตัวนะผมผมไม่ได้ไม่ได้รักโปเชติโนยังไม่ถึงขั้นชอบหรือเป็น big fan ของโปเชติโนอันนี้พูดตรงๆแต่ผมรู้สึกว่าเขาลบคำสบประมาทเราได้เขาทำให้เราคิดผิดในตัวเขาได้จริงๆอยากลองให้โอกาสซีซั่นหน้าดูต่อมันไม่เกี่ยวกับว่าเรามาพลิกลงพลิกลิ้นนะเพราะว่ามันก็เป็นไปตามฟอร์มใช่ไหมครับเพราะว่าตอนฟอร์มดีเราก็ชื่นชมฟอร์มแย่เราก็บ่นคนยังบอกกันเลยถ้าเล่นได้เหมือนห้านัดสุดท้ายเนี่ยป่านนี้ติด top four ไปแล้วถูกไหมเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลเล่นดีชมเล่นแย่บ่นเพราะฉะนั้นตอนที่แย่เราจะอยากให้ออกก็ไม่แปลกแต่ตอนนี้พอมันดีขึ้นเราอยากจะลองให้โอกาสมันก็ไม่แปลกเช่นกันแต่ที่แปลกคืออะไรผมว่าที่แปลกคือบอร์ดบริหารแปลกตรงที่ว่า ไอตอนแฟนบอลอยากให้ปลดบอร์ดบริหารเชื่อมั่นนี่คือคนที่ใช่ ยืนกรานไม่ปลดจะให้โอกาสอย่างเต็มที่เออไอเราก็นึกว่าโอเคแสดงว่าเวมันมาตรงกันพอชกับบอร์ดมันมาตรงกัน นะครับแต่พอถึงคราวที่แฟนบอลเริ่มใจอ่อนอยากให้อยู่ต่อ บอร์ดบริหารกลับมองว่าไอเดียไม่ตรงกันซะงั้น เออมันแปลกนะตอนอยากให้ปลดมึงเข้าข้างเขาเหลือเกินพอกูอ่ะโอเคใจอ่อนอยากให้คุมต่อมึงไม่เข้าข้างเขาซะงั้นเออก็เลยไอเดียมันไป ไม่ตรงกันหลายข้อสุดท้ายก็ต้องแยกทางกันถามว่าผมอยากจะพูดอะไรกับพอชเอ่อ ใช้คำว่าอะไรดีอะ ผมมองว่า ผมมองว่าเราก็ต้องขอบคุณ เราด่าเขาไว้เยอะจริงอันนี้ไม่เถียงเราตำหนิเขาไว้เยอะจริงอันนี้เราไม่เถียงไอสิ่งที่เคยพูดไปแล้วเราไม่กลับไปแก้แต่ คุณทำให้ทุกคนกลับมารวมสปิริตได้ทำให้แฟนเชลซีกลับมา hype ในการเชียร์บอลช่วงท้ายซีซั่นได้และผมเนี่ยมาเชียร์สองนัดสุดท้ายแม่งฟินมาก กับชัยชนะสองนัดรวดแล้วก็เป็นการอำลาเตียโก้ซิวาคุณสามารถทำให้นักเตะหลายคนรักแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณได้เพราะฉะนั้น ก็ให้คำว่าขอบคุณก็ขอบคุณพอชสำหรับการที่ลบคำสบประมาทเราได้พาทีมกลับไปเล่นบอลยุโรปได้จากอันดับสิบสองซีซั่นที่แล้ว กลายเป็นจบอันดับหกซีซั่นนี้ได้ก็นับว่ามันเป็นการพัฒนา ขอบคุณสำหรับเรื่องนี้ส่วนอนาคตหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็รอดูกันต่อ พอชในมุมของผมให้เลเวลใกล้ๆกับราฟาเอลเบนิเตส คือถามว่าถึงขั้นรักถึงขั้นชอบไหมไม่ครั้งหนึ่งก็เคยเอาเหมือนกันแต่พอตอนจบเขาลบคำสบประมาทเราได้ ผมว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปด่าต่อก็มีแค่คำว่าขอบคุณก็ขอให้โชคดีหลังจากนี้นะครับก็อ่ะเดี๋ยวมาตามกันต่อว่าจะเป็นยังไงแต่จริงๆส่วนตัวผมนะผมยังไม่ค่อย happy กับบรรดารายชื่อโค้ชต่างๆที่มีข่าวกับเชลซีเพราะผมมองว่า ถ้าคุณคิดจะแยกทางกับพอชทั้งทีและคุณอยากจะ step up จากอันดับหกไปเป็นลุ้น top four หรือลุ้นแชมป์ในอนาคตเนี่ยมันก็ควรจะเอามือฉมังใช่ไหมเพราะแต่ละคนที่มีข่าวเนี่ยคือแววดีไม่ใช่แต่ถามว่า มันก็ไม่ได้มีใครเกรดดีกว่าพอชนะคือถามว่ามีคนไหนแบบชื่อเสียงบารมีเยอะกว่าพอชไหมก็ไม่มีนะแม้กระทั่งแมคเคนนาแม้กระทั่งเซบาสเตียนเออร์เนสเอนโซมาเรสกาก็ไม่ได้มีคนไหนที่แบบยี่ห้อหรือว่าดีกรีดีกว่าเพราะฉะนั้นมันจะทำให้แฟนบอลหงุดหงิดก็ไม่แปลกถ้าเกิดแยกทางแต่ step ไปหาโค้ช big name ผมว่าแฟนบอลจะดูเข้าใจได้อันนี้แยกทางแต่คุณกำลังจะไปหาโค้ชที่ กลับไป reset กันใหม่กลับไปเริ่มศูนย์กันใหม่ผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะแฟนเชลซีไม่ได้เอาใจยากหรอกครับที่เอาใจยากคือบอร์ดบริหารเชลซีมากกว่าและถ้ารอบนี้มันยังไม่ work อีกพอกีฬาพอวินสแตนลีย์ลอเรนซ์สจ๊วตสมควรต้องไปนะครับนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ นำมาฝากให้ในวันนี้นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งทั้งโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นะครับ เจ้าของแฟนเชลซี ฝากส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้ ขอบคุณทาง Tengu Gaming นะครับ เจ้าของแฟนเชลซีเช่นกันมีให้เลือกหลายอย่างนะครับ ทั้งเก้าอี้โต๊ะ อุปกรณ์ gaming gear การันตีดีแน่นอนนะครับ ไปอุดหนุนกันได้มีโค้ดส่วนลดพิเศษจากช่องปีเตอร์โบสนะครับ แล้วก็ฝากร้านน้ำหอม Kodcool Perfume กันด้วยนะครับ การันตีดีแน่นอนเจ้าของเป็นแฟนเชลซี มีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบสเช่นกันไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ รวมไปถึงอขอบคุณทางสิงห์ World of Football สำหรับ Exclusive Trip ที่พาปีเตอร์โบสมาอังกฤษรอบนี้ด้วยเดี๋ยว วันพรุ่งนี้ตามเวลาอังกฤษ หรือวันนี้ตามเวลาประเทศไทยผมจะเดินทางแล้ว กลับถึงประเทศไทย วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ช่วงบ่ายๆตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันที่ประเทศไทยนะ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย